สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นี่แหละตัวฉัน วันนี้ก็เป็นวันที่5แล้วนะคะเรามาเรียนรู้กันเรื่อง ฉันทำเองได้เนาะเรื่องที่5วันนี้คือเรื่องฉันทำเองได้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาใน เรื่อง ที่5วันนี้นะคะเรา ฟังเพลงประจำหน่วยการเรียนนี้ดีกว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องวันนี้มากเลยนะคะให้เด็กๆลองฟังให้ดีๆนะคะฉันทำเองได้ ทำอะไรล่ะ อะไรเองได้บ้างล่ะเดี๋ยวเราไปฟังเอง เด็กๆอ่ะเคยฟังแล้วนะเพลงนี้จะคุ้นเคยดีแล้ว จะได้คำตอบหรือได้ ความรู้จากเพลงนี้เลยโดยตรงกับหน่วยนี้เลยนะคะ ชมและฟังกันเลยดีกว่า
ตัวฉันคนนี้ฉันดีฉันเก่ง เพราะตัวฉัน ตัวฉันเอง ทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อ ใส่ผ้ากินข้าวสบาย แปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้า ตื่นนอนเก็บหมอนข้าง ใครเห็นก็ชม ว่า เป็นเด็กดี ตัวฉันคนนี้ ฉันดีฉันเก่ง เพราะตัวฉันเอง ทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้า กินข้าวสบาย แปรงฟันก็ได้ อาบน้ำ ทุกเช้าตื่นนอนกับนอนข้างลง ใครเห็นก็ชม ว่าเป็นเด็กดี
จบไปแล้วนะคะชื่อเพลงนี่แหละตัวฉัน ในเนื้อเพลงเขาบอกหมดเลยนะคะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะเขาร้องว่ายังไงบ้างนะเขาบอกว่าตัวฉันคนนี้ทั้งดีทั้งเก่ง เพราะตัวฉันเอง ทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้ากินข้าวสบายแปรงฟันก็ได้ ทุกเช้าตื่นนอน ใครเห็นก็ชม ว่าเป็น นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเองได้เลยนะคะ ทำได้แล้วก็มีคนชมรู้สึกอยากจะทำอะไร ด้วยตัวเองมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่ในเพลงนี้เขาอาจจะกล่าวถึงเด็กในวัยอนุบาลนะคะแต่ในวัยเล็กๆอย่าง น้องเด็กทารกล่ะ เพราะว่าในแต่ละวัยแต่ละวัยแต่ละพัฒนาการนะคะ เขาก็จะมีความสามารถในแต่ละวัยของเขาแล้วถ้ายังน้องในวัยเด็กทารกล่ะเขาจะทำอะไรได้ เขาจะใส่เสื้อผ้าเขาจะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเองได้ไหมคะ ไม่ได้แน่นอนเลยเพราะน้องในวัยนี้ค่ะเขาก็จะได้แต่ร้องไห้เนาะร้องอูแวอูแวจะให้เขาไปล้างหน้าแปรงฟันไปแต่งตัวนะคะไปเก็บที่นอนเขาก็ยังทำไม่ได้เนาะ ค่ะให้เขาไปเขียนหนังสือดูไปปั่นจักรยานอย่างเงี้ยเขาก็ยังทำไม่ได้นะคะ เขาก็จะทำได้แค่นอนอยู่กับที่อาจจะส่งเสียงร้อง เวลาหิวหรือว่าเวลาที่มีความสุขก็จะมีเสียงหัวเราะออกมาบ้างอะไรแบบนี้นะคะแต่ต่อไปวัยต่อแตะล่ะ เขาก็จะมาล้างหน้าแปรงฟันเก็บที่นอนทานข้าวเองได้ไหมคะ ก็ยังไม่ได้เหมือนกันเขาจะทำได้แค่เพียง เริ่มที่จะ คว่ำแล้วก็เริ่มที่จะคลานที่จะนั่งที่จะเกาะเดินอาจจะพูดได้บ้างแต่ก็ยังไม่ชัดเจนจะให้เขาไปปั่นจักรยานไปเขียนหนังสือไปล้างหน้าแปรงฟันไปทานข้าวเองก็ยังทำไม่ได้เนาะนะคะแต่ถ้าวัยอนุบาลล่ะ อ๋อวัยอนุบาลอย่างเราๆนี้ถ้าจะทำอย่างในเพลงก็เริ่มทำได้แล้วนะคะ ทั้งดีทั้งเก่งเลยทำทุกอย่างเองได้ใส่เสื้อใส่ผ้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันสระผมเองก็ยังได้เลยทานข้าวเองก็ยังได้เลยนะคะในเพลงเขาบอกไว้อย่างนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับวัยอนุบาลของเราโดยตรงเลยโอ้แล้วเด็กๆล่ะทำอะไรกันเองได้บ้างหรือยังคะ ถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนก็จะได้ทำสิ่งเหล่านี้อยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็จะช่วยสอนและก็จะช่วยให้เราฝึกทำสิ่งเหล่านี้ด้วยอยู่ที่บ้านก็จะมีคุณครูและเพื่อนๆคอยฝึกสิ่งเหล่านี้ให้เด็กๆอยู่ที่โรงเรียนคุณครูและเพื่อนๆก็จะช่วยฝึกสิ่งเหล่านี้ให้เด็กๆอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก็จะช่วยฝึกให้อีกทางหนึ่งนะคะอย่างนี้เด็กๆก็ต้องเก่งแล้วก็ทำได้เองแน่นอนเลยใช่ไหมคะ บางคนอาจจะทำได้แต่ก็ยังไม่คล่องมากนักต้องอาศัยการฝึกการทำบ่อยๆตั้งใจฝึกตั้งใจทำบ่อยๆทำได้แน่นอนค่ะไม่ต้องกังวลไปนะคะโอ้โหน้องยัง แปรงฟันเองไม่ได้เลยถ้าเด็กๆได้ฝึกได้ทำเด็กๆก็ทำได้ที่บ้านที่โรงเรียนก็ช่วยๆกันเด็กๆก็ทำได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อฝึก ให้เด็กๆได้ช่วยเหลือตัวเองทำอะไรด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการ เพิ่มความรู้ความเข้าใจให้เด็กๆมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับ ฉันทำเองได้ ฉันทำสิ่งต่างๆเองได้ เรายังจำนิทานเรื่องนี้กันได้ไหมคะลูกหมีอยากเป็นเด็กเก่งไหมคะ ลูกหมีมาโรงเรียนลูกหมีก็ได้ทำไหมคะตอนแรกก็ลูกหมียังทำไม่ได้เลยเพื่อนๆบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยคุณครูก็ช่วยไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะอยู่ที่โรงเรียนนะคะทั้งเพื่อนและคุณครูคอยช่วยเลยไปที่บ้านก็เจอคุณพ่อคุณแม่ช่วยแล้วอย่างนี้เราจะทำเองไม่ได้เราจะไม่เก่งได้ยังไงล่ะใช่ไหมคะ ลูกหมีทำอะไรเองได้บ้าง โอ้เก็บที่นอนเองคุณแม่ไม่เห็นภาพนี้ถึงกับตกใจว้าวลูกหมีเก่งจังเลยลูกนะคะเก็บที่นอนพับหมอนผ้าห่มเองนะคะเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรเองอีกได้คะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสระผมล้างหน้าแปรงฟันด้วยคุณแม่ยิ่งโอ้โหภูมิใจมากเขาใหญ่เลยเก่งจังเลยชมตลอดเลยนะคะลูกก็ลูกเก่งนี่เนาะก็ต้องชมใช่ไหมคะถ้าเด็กนักเรียนเก่งคุณครูก็ต้องชมเหมือนกันนะคะ ยังไม่พอทานข้าวเองเลยนะคะทานข้าวเองเลยแถมยังทานของที่มีประโยชน์ด้วยทานผักด้วยนะคะก็ทานไม่หกเลอะเทอะด้วยโอ้โห ภูมิใจหนักเลยภูมิใจหนักมากเลยคุณแม่ สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยการฝึกแล้วก็ทำอยู่บ่อยๆเนาะฝึกแล้วก็ทำบ่อยๆก็เก่งอย่างแน่นอนเลยจะเก่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วจะมีใบงานเสริมทักษะอีก2ใบเนาะจะเป็นลีลามือ2ใบนี้จะเป็นลีลามือให้เด็กๆเขียนตามรอยปะอาจจะเป็นเส้นพื้นฐานแล้วก็ตัวพยัญชนะที่เป็นเส้นง่ายๆเด็กๆก็เพิ่งตกใจไปว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นกอไก่ล่ะอยู่ดีๆมาเป็นจอจานเลยอยู่ดีๆมาเป็นงองูเลย เขาจะเริ่มจากเส้นที่ง่ายๆก่อนให้เด็กๆได้ฝึกเขียนนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วทั้งปีการศึกษาเด็กๆก็จะได้รู้จักกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้รู้จัก A ถึง Z เลยนะคะแต่อาจจะไม่ได้เริ่มต้นที่ตัว A ก่อนนะคะอาจจะเริ่มต้นที่ตัว L หน่วยนี้ก็จะเป็นตัว T เนาะนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็รู้จัก A ถึง Z เลยนะคะ จะมีใบงาน2ใบอาจจะเป็นลีลามือก็อยากให้เด็กๆเขียนตามรอยปากค่อยๆฝึกเขียนค่อยๆลากถ้าหนูยังลากไม่ตรงหนูก็ต้องค่อยๆลากเนาะค่อยๆเขียนให้มันตรงตามรอยปากเลยนะคะ2ใบฝากไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z นับเลขสิ่งเหล่านี้ก็ยังต้องฝึกไว้อย่างสม่ำเสมอเนาะเพื่อที่จะได้ เพิ่มทักษะเพิ่มความรู้ความเข้าใจการจดจำให้มากยิ่งขึ้นยังไม่พออุ๊ยลืมบอกไปว่าหน่วยนี้เราได้รู้จักตัวเลข1ตัวแล้วเลขอะไรคะเพิ่งฝากไปงานเมื่อวานนี้เองเลขอะไรคะ เลข1เหมือนเสาธงเลยนะคะเราลืมฝึกทบทวนสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆฝึกวันละนิดวันละหน่อยแต่เราฝึกทุกวันเราก็เก่งได้อย่างแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะฝากใบงานไว้2ใบนะเขียนตามรอยเส้นปะแล้วก็อาจจะมีระบายสีรูปภาพด้วยนะคะรูปภาพที่เป็นคำศัพท์ก็ระบายสีค่อยๆระบาย ให้สวยงามให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆต้องทำได้อย่างแน่นอนเลย ฝากไว้นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีจ้า